สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง FLY RIDER นะครับ วันนี้เรามีนัดกันนะครับ จะไปทริป แก่งกระจานนะฮะ กับเด็กแก๊งทีมงาน FLY RIDER ดูดิอากาศวันนี้หมอก หมอกหนามาก ดูนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่วางเครื่องแป๊บนึง ไป จุดนัดพบที่เดิมนะครับ ที่องค์พระปฐมเจดีย์ โอ้หมอกหนามาก ดูสิครับ โอ้โห สุดยอดมาก เหมือนหน้าหนาวเลย เย็นเย็น โอเค เดี๋ยวไปเจอที่องค์พระเลยนะครับ สวัสดีครับ นึกว่าอยู่เชียงใหม่ <laughs> โอ้โห ฮะ ราชบุรี ตอนนี้เราอยู่ที่ราชบุรีแล้วนะครับ เราเลยลงมา มาถึงแล้วเกินแก่งกระจานนะครับ โอ้ สูงมากเลย น้ำมันเหลือขีดเดียว ไม่รู้จะลงไปถึงปั๊มหรือเปล่านะ โอ้ นี่ก็เป็นครั้งที่3นะครับที่ ได้มีโอกาสมาเขื่อนแก่งกระจาน ถึงสันเขื่อนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยปวดตูด ปวดตูดปวดตูด โอ้อากาศดีมาก อากาศดีมากนะครับ ยอด ยอดสุดยอด ถึงแล้วถึงแล้ว นี่เดอะบอย เป็นไงบ้างครับ ร้อนชิบหาย นี่มันทริปโต้ลมหนาวหรือ อาบแดดไหม อันนี้ก็คือสันเขื่อนแก่งกระจานอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็สวยไม่แพ้กันกับฝั่งเมื่อกี้ มีเกาะ3เกาะให้เราเห็น โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ร้าน ต้นไม้ใบหญ้านะครับ ที่เขื่อนแก่งกระจาน วันนี้คนไม่ค่อยเยอะดี เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อน เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ
ดันจะลูกแตก
ไปหาอะไรกินกันนะครับ
จอดไว้นั่นแบบนี้
ประหยัดสุดแล้วคันนี้ R1 เนี่ย
เติมมาเต็มถัง140 R1 อีโคคาร์
เหลือกี่ขีด
เหลือเต็มอยู่เลย
โอ้โหเห็นไหม
ไป ขับจริง
ประหยัดสุดแล้วบอกแล้ว
ไปขีดเดียว
นี่ที่เดียว นี่เติมมา200จะหมดแล้ว
โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟ อิเลยา เขาเพิ่งทำเสร็จนะก็ บรรยากาศดีนะครับ โอ้ร้านกาแฟอยู่นะ
โล่ง
มีคนรายการ ตรงนี้นะครับก็เป็นซุ้มประตูทางเข้า เป็นทางเดินเข้าไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ไป เดินเล่นเดินเล่น บายบาย เขาทำดีมากเลย ผมเพิ่ง เคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะ เพราะมาล่าสุดตรงนี้ยังไม่มี เพิ่งจะทำเสร็จ สวยดีนะ กระท่อม ริม
อ๋ออะไร
<laughs>
เออเนี่ย สะพานโยงเลยกัน
ไม่ต้องถึงนู่นหรอกอยู่นี่จบแล้ว
ผ่านเนาะ
บอยระวังนะเว้ย
นั่งไหมเดี๋ยวผมพักให้เวียงให้เอา
โอ้ย เบาเบา เบาเบา <laughs> ทำไมต้องขย่ม ฮะ ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 13เล่นชิงช้า
เฮ้ยพี่ ผมเพิ่งอายุ 12เล่นไม่ได้ เดี๋ยวผมขึ้นดูไม่เกี่ยวนะ
โอเคนะครับวันนี้ก็ เรื่องราวโดยประมาณนะครับพาเที่ยว ออกทริปเล็กๆเพชรบุรีราชบุรีนะครับก็สิ้นกันไปตอนนี้เวลา 14 นาฬิกา ก็ลำลากันด้วยบรรยากาศ ดีดีนะฮะด้านหลังผมนี่เป็นไทรอัม 1,200 หล่อมาก โอเคไว้เดี๋ยวครั้งหน้า <coughs> พวกเราทีม FLY RIDER เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่ไหนก็ รอติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ